วันนี้วันวันเสาร์ปะวันอาทิตย์แล้ว
โมโย
วันนี้วันอาทิตย์พายายมารอฮะเดี๋ยวไปศรีสะเกษกัน มีโต้ไปด้วยนะ ไปหลายจุดอยู่
ได้ได้ไปเห็นใส่แล้ว
นี่หายแม่ดู เนี่ย ไปกันต่อฮะ ไม่มีใครรออยู่บนรถด้วย เอ้ยใครรอบนรถ
บ้านยายไรรู้จัก
เออใช่ เขามีชื่อเสียงแต่ชมไม่มีชื่อเสียง
โอเลี้ยงโอเลี้ยงโอเลี้ยง โอเลี้ยงกับโฟโต้ พี่ไมโลอยู่ไหน เอ๊ะโอเลี้ยง โอเลี้ยง
สองก็ได้แต่ลูกสาวได้ป่ะ
ไมโล
ว่าได้ลูกชาย
ไมโลไมโล
เป็นพยาบาล
ไปแล้วนะ
สามีกับเรียนอยู่ขอนแก่น
เฮ้ยเอ๊ะ อ่านอันนี้แวะ ตัวอำเภอขุขันธ์ครับรู้สึกจะเป็นศาลหลักเมืองนะมี วิหารอะไรด้วยผมรู้จักชื่อนะแล้วก็นี่ศาลหลักเมืองพายายมาเดินเล่นมีโต้ด้วย โต้กับพี่ดำนี่วิ่งเล่นเลย ขึ้นรถไงวะเนี่ยไปตามจับกลับก่อน ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อผมจะพายายไปวัด จำชื่อไม่ได้แต่ก็ไปดูกันต่อ
กลับไปบ้านคืนนะ
เออมาถึงแล้วอุ้ยโตโต้ผม มากับโต้นี่ เราอยู่ข้างนอกกันเรา ยายกับน้องเข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันแต่เรา มีโต้มาด้วยนะสิ นี่ ข้างในจะเป็นฟิวถ้ำพญานาคนะ ปึ๊บ อันนี้มาวัดป่าศรีมงคลรัตนาราม อำเภออุทุมพรนะครับ โตเดินสนุกอยู่คนเดียวเลย พี่ตั้งกับยายอยู่ข้างในนะนั่นนะเห็นไหมเสื้อฟ้ายาย เดี๋ยวผมเอาโต้ไว้ก่อน ป่าเราฮะผมล่ามโต้ไว้ นี่บรรยากาศเย็นร่มรื่นเลยนะ มีพญานาคด้วย เดี๋ยวเราไปไหว้ข้างในนะผมจะไหว้แป๊บเดียวรุ่นยายกับน้ำอยู่ข้างใน สวยมากเลย โอ้โหนางข้างใน อลังการมากเดี๋ยวรอยายขอพรก่อนนะ เดี๋ยวผมจะกลับไปหาโต้ก่อน เฮ้ยโต้ ไปเดี๋ยวเราไปต่อค่ะเดี๋ยวไปหาน้องอันดาไปหาแพงกันอยู่ที่บ้านโดดนะครับผมไปกันต่อ
หาพี่ไหม หาพี่ไหม
ได้แล้วมาฝาก
โอ้ ยขอบคุณค่ะ
เอาเลยจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาลูกสาวแดงเอาลูกหลาน
ขอบคุณค่ะเอาไว้หยอดกระ
เอา
นะคะ
เออ
ให้ยายปลุกนะคะ
หลาน
หลานหลานหลาน
มา
ให้ยายอุ้มก่อน
จะป่อง
เออ
ให้ยายอุ้มก่อน
เห็นแต่มือสวยอุ้ย
หนักมากเลยนะคุณยายเดี๋ยวจะปวดแขน
เออ เออ
มันสวยอ่ะ ไอ้ก้นสวย
คือสิบ่ให้เนาะหนูละ
นี่ไง
เลี้ยงง่ายอยู่ค่ะยาย
ว่า
บ่ค่อยหาย
ว่าพ่อมันไปใส่
พอคนไปเฮ็ดงานค่ะ
ว่า เราไปเรียนสร้างหุ่นจักรมากัน
เนี่ยขางกันอยู่ค่ะ
โอ้ยพี่โตพี่โตรออยู่ข้างนอกนี่
ขางกัน
เออกลับบ้าน
หาว
หาวแล้ว
มันจะขึ้นไปหาหมอนนั่น
กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน ยายเหนื่อยแล้วยกเลิกกลับบ้านพักผ่อนโตล่ะกินข้าวยัง บ๊ายบายเลยลูกบ๊ายบาย